สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้มาเริ่มต้นใช้งาน Garmin Forerunner 255 ไปพร้อมกันเลยค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยมีแอปพลิเคชันนะคะ ก็ดาวน์โหลดแอปค่ะ ชื่อว่า Garmin Connect นะคะ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วใส่ชื่อ ใส่อีเมล ใส่ข้อมูลส่วนตัวให้เรียบร้อยเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาเปิดเครื่องค่ะ เปิดเครื่องที่นาฬิกาค่ะ ด้วยการกดปุ่มซ้ายบนค้างไว้ค่ะ หลังจากนาฬิกาเปิดเรียบร้อยนะคะ เขาจะให้เลือกภาษาที่เราต้องการใช้ค่ะ วันนี้กิฟจะเลือกเป็นภาษาไทยนะคะ เลื่อนลงค่ะ จนเจอภาษาไทยค่ะ แล้วเราก็กดขวาบนค่ะ เพื่อยืนยันนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็ไปเชื่อมต่อกับมือถือค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็ไปเพิ่มอุปกรณ์ Garmin ค่ะ ด้วยการกดตรงมากขึ้นนะคะ แล้วก็เลื่อนไปจนเจอคำว่าอุปกรณ์ Garmin ค่ะ หลังจากนั้นเราก็เพิ่มอุปกรณ์ค่ะ หลังจากนั้นมันหากันเจอแล้วค่ะ เราก็เลิกเพิ่มนะคะ แล้วเราก็ใส่รหัส 6 ตัวค่ะ หลังจากใส่รหัสเสร็จนะคะ เครื่องก็จะเชื่อมต่อค่ะ ถัดไปได้เลยค่ะ แล้วเขาก็จะถามข้อมูลนะคะว่าเรานอนกี่โมง ต้องการให้เป็นเครื่องที่จะติดตามการนอนหรือเปล่าค่ะ หลังจากนั้นเราก็กดถัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอมาถึงขั้นตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราสามารถเริ่มใช้งาน Garmin ได้ทันทีเลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจข้อมูลดีๆนะคะ อย่าลืมติดตามช่อง